แม่จ๊ะแม่จ๋า
แม่จ๊ะแม่จ๋า
<laughs> แม่ตื่นแต่เช้า
แม่ตื่นแต่เช้า
<laughs> ครอบครัวเจียวไข่
ครอบครัวเจียวไข่
<laughs> ลูกน้อยถูกใจ
ลูกน้อยถูกใจ
<laughs> ได้กินของดี
ได้กินของดี
<laughs> โอ้ยน่ากลัวจังอิ่มแล้วแม่อุ้ม
อิ่มแล้วแม่อุ้ม
ยาวๆเนื้อนุ่มแม่นี้
เนื้อนุ่มแม่นี้
<laughs>
เอาจบเร็ว
อบอุ่นทุกที
อบอุ่นทุกที
ที่หนูแนบกาย
ที่หนูแนบกาย
<laughs> แม่อยู่ดูแล
แม่อยู่ดูแล
แต่เช้าจนสาย
แต่เช้าจนสาย
ชวนเล่นตอนบ่าย
ชวนเล่นตอนบ่าย
ให้คลายความเหงา
ให้คลายความเหงาฟันผุแล้ว
<laughs> เพลิดเพลินนั่งเล่น
เพลิดเพลินนั่งเล่น
ไม่เห็นแม่เฝ้า
ไม่เห็นแม่เฝ้า
แม่รู้หรือเปล่า
แม่รู้หรือเปล่า
โปรดเข้ามาหา
โปรดเข้ามาหากูจะปากกันจีนฟันผุเลย
ร่ำเรียกร้องไห้
ร่ำเรียกร้องไห้
ไม่กี่ครั้งครา
ไม่กี่ครั้งครา
อยู่ไหนแม่จ๋า
อยู่ไหนแม่จ๋า
ฮือฮือมาที
ฮือฮือมาที
<laughs> แลบลิ้นเลยนะว้ายน่ากลัวน่ากลัวจังเลยเหนื่อยยากทนสู้
เหนื่อยยากทนสู้
แม่หนูคนดี
แม่หนูคนดี
<laughs> ตราบชั่วชีวีเอาตราบชั่ว
ช่วยชีวี
แม่นี้ยิ่งใหญ่ แม่นี้ยิ่งใหญ่ได้ยังไงเนี่ยพ่อเป็นผีแล้ว